สวัสดีครับ เพื่อนๆอยากรู้ไหมครับภูเขาไฟระเบิดได้ยังไง อยากรู้ครับ งั้นเราไปดูกันเลยครับ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ราวหลายสิบล้านปีก่อนที่มนุษย์จะกำเนิดขึ้น โลกของเราเคยเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่และน่าเกรงขาม นั่นคือไดโนเสาร์ พวกมันปกครองแผ่นดินผืนน้ำและน่านฟ้าอย่างไม่เคยมีใครเทียบได้ มาเป็นเวลาหลายร้อยปี แต่แล้ววันหนึ่งหายนะก็มาถึงภูเขาไฟลูกหนึ่งได้เกิดการปะทุขึ้นด้วยพลังที่ไม่มีใครคาดคิด การระเบิดครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เสียงดังสนั่นหวั่นไหวหรือลาวาที่ไหลบ่า แต่มันคือจุดเริ่มต้นของจุดจบโศกนาฏกรรมที่เปลี่ยนโฉมของโลกใบนี้ไปตลอดกาล
ภูเขาไฟระเบิดเกิดขึ้นได้เพราะพลังงานจากใต้ผิวโลกนั่นเองครับ ใต้เปลือกโลกมีแมกมาหรือหินหนืดร้อนจัดที่เกิดขึ้นในชั้นแมนเทิล เมื่อแผ่นเปลือกโลกเคลื่อนตัวชนกันหรือแยกออก จะเปิดทางให้แมกมาไหลขึ้นมาสะสมอยู่ในห้องแมกมาใต้ภูเขาไฟครับ เมื่อแมกมาสะสมมากขึ้น ความดันภายในจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนหม้ออัดความดันที่ไม่มีที่ระบายครับ ถ้าความดันสูงเกินกว่าที่ชั้นหินด้านบนจะรับไหวแมกมาซากหินและแก๊สร้อนมหาศาลจะดันพุ่งขึ้นมาสู่ผิวโลกอย่างรุนแรงและกลายเป็นการระเบิดของภูเขาไฟครับ การระเบิดอาจพ่นถ่านเถ้าถ่านลาวาแก๊สพิษเศษหินจำนวนมากขึ้นสู่ท้องฟ้าส่งผลกระทบต่อสภาพอากาศสิ่งมีชีวิตและพื้นที่โดยรอบครับ
ต่อมาเรามาเรียนรู้วิธีการรับมือกับเหตุการณ์การเกิดภูเขาไฟกันนะคะ
ติดตามประกาศจากหน่วยงานรัฐ เช่น การเตือนระดับสีของภูเขาไฟ วางแผนอพยพ รู้เส้นทางปลอดภัยและจุดรวมพล
เราต้องเตรียมชุดยังชีพ หน้ากากกันฝุ่น N95 แว่นตา ไฟฉาย น้ำ อาหารแห้ง
และเรานะคะต้องหลีกเลี่ยงที่มีหินลาวาไอน้ำร้อนหรือบริเวณที่มีหินภูเขาไฟตกนั่นเองค่ะ อย่างที่สองนะคะ เราต้องปิดหน้าต่างประตูเมื่อเราอยู่ใต้อาคารหรืออยู่ในร่มอาคารนั่นเองค่ะ
อย่าใช้รถนะคะ เพราะว่าถนนอาจจะเต็มไปด้วยเถ้าทำให้เครื่องยนต์พังได้ค่ะ
จัดการสิ่งแวดล้อม เก็บกวาดเถ้าภูเขาไฟ ป้องกันไม่ให้ปนเปื้อนในน้ำดื่ม และตรวจสภาพอากาศ ฟื้นฟูชีวิตและสาธารณูปโภค จัดหาที่พักชั่วคราว อาหาร ยา พร้อมซ่อมแซมบ้านและโครงสร้างพื้นฐาน
หลังเกิดเหตุการณ์ครับ รอประกาศยืนยันความปลอดภัยก่อนกลับบ้าน และทำความสะอาดเถ้าภูเขาไฟอย่างระวังใส่หน้ากากและก็ถุงมือครับ แล้วก็หมั่นตรวจสุขภาพหากไอเจ็บคอให้พบแพทย์ทันทีครับ ติดตามข่าวสารการปะทุซ้ำครับเพราะว่าภูเขาไฟอาจเกิดการปะทุอีกรอบก็ได้ครับ
ประเมินความเสียหาย ตรวจสอบอาคาร ถนน ระบบน้ำ ไฟ และความเสี่ยงจากลาวา เถ้าถ่าน หรือโคลนถล่ม ป้องกันอันตรายเพิ่มเติม ควบคุมพื้นที่เสี่ยง ห้ามเข้าใกล้ปากปล่อง และเฝ้าระวังการปะทุซ้ำ
โอภูเขาไฟ รูปทรงแปลกตา มีปล่องขึ้นมา เพื่อจะพ่นไฟ เพราะว่าโลกเรา เก็บความร้อนไว้ แล้วระเบิดให้พ่นไฟออกมา ระเบิดพ่นลาวา